ด้ายแดงของคุณผูกไว้ที่ใครนะคะผูกไว้กับใคร ขอบคุณคนที่ส่งหัวข้อมานะคะเป็นหัวข้อที่แปลกดีเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ วันนี้ใช้สองเด็กนี้ให้ เป็นแรนดอมไปก่อนนะ แต่ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็บอกว่าชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็น pick a card ให้ มาดูว่าด้ายแดงของคุณผูกไว้ที่ใคร ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ตัวตนของคุณ โอ้โห happy กันนะชาขึ้นมาเลย คุณเป็นคนที่มีแบบ เอาคนเป็นเป็นคนที่ศีลดีนะคะ เออ เป็นคน เป็นคนดีอะแล้วเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดปรานนะ หลายคนหลายท่านในนี้จะเป็นสายยานของพระพิฆเนศ หรือเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ ชอบอยู่ ชอบปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าชอบทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการกุศล ชอบเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย อืม ชอบฟังอะไรที่มันเป็นแบบ positive หรือว่าแรงบันดาลใจบวกๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อืม คุณจะเป็นคนที่ชอบปิดทองหลังพระหรอก ทำบุญก็ทำแบบแบบไม่ไม่ให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรไม่ค่อยออกตัวสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นขี้อายหรือเป็นคนที่ไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่อยากได้แสงก็ได้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในคนเบื้องหลังซะส่วนใหญ่ เออ มีดาวพฤหัสมา พฤหัสมาประกบกับไพ่พระเนี่ย หรือพฤหัสอยู่ในพฤษภเนี่ย เขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็ดาวพฤหัสจะเป็นดาวแบบดาวครูเนาะ แล้วก็ดาวที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นคนที่เลือกกองเนี้ยก็จะมีความเป๊ะแบบที่พูด และจะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยเหลือเป็นคนที่มีบุญเก่าเยอะตัวเราน่ะนะคะ หรือคุณลองไปสังเกตอะไรเหมือนตก เหมือนจะแบบว่าเหมือนจะแย่เหมือนแบบตกที่นั่งลำบาก คุณก็จะโดนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือฉุดนะคะ คุณขึ้นมา แต่ถ้าคุณนะคะทำกรรมไม่ดีเมื่อไหร่นะคะ ผลกรรมนั้นน่ะตามทันคุณเร็วมากนะคะ พยายามแบบอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ลบๆแล้วกัน ว้าวหรือเวอร์หลายคนก็มีความไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ เออ หรือว่าชอบศึกษาชอบเรียนภาษา หรือว่าคุณอาจจะเติบโตที่หนึ่งไปโตอีกที่หนึ่ง หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ อืม หรือว่ามีดวงเกี่ยวกับต่างประเทศขึ้นมา หรืออาจจะทำงานที่อยู่ในบริษัทต่างประเทศก็ได้นะ หรือเกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือองค์กรระดับใหญ่ whatever นะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ว้าว ทำไมไพ่สวยจัง เหนือสิ่งอื่นใด เป็นคนที่มีจิตใจดี มีบารมีชอบทำบุญนะคะ นอกจากบุญเก่าเยอะแล้ว เป็นคนที่จิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่แบบ ถึงจะลำบากแค่ไหนนะคะ คุณก็จะแบบประสบความสำเร็จได้ แล้วคุณจะแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักแล้วก็ครอบครัวของคุณ เหมือนคุณจะเป็นคนที่สร้างครอบครัวสร้างแบบฐานะขึ้นมาได้อะคนแบบเนี้ยนะคะ โอ้ยเลิศนะ มาดู มาดูเรื่องคู่ของคุณดีกว่า ด้ายแดงที่คุณผูกไว้อะ ด้ายแดง ของคุณผูกไว้กับใครเอ่ย อุ้ยตื่นเต้นเนาะ ด้ายแดงของเรานะคะ intuition อืม ของคุณ คุณจะเห็นครับ คุณเป็นเจ็ดดาบ เขาเป็น the moon นะคะ ต่างคนอาจจะเป็นคนที่มีความขี้อายหรือเปล่า หนึ่งแปด คนนี้นะ จะเป็นคนที่มีสาย เอ่อ เป็นสาย spiritual นิดนึง เป็นสายแบบ สายกรกฎ สิงห์ธนูเมษ มีน อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เอ่อ ด้ายแดงของคุณ อ่ะ บอกเลยเลยว่าด้ายแดงของคุณผูกไว้ที่ใครนะคะ คนคนนี้ จะเป็นคนที่มี เคยล้มเหลวกับความสัมพันธ์มาก่อน อันนี้ไม่แปลก แม้แต่คุณเองก็เคยเหมือนกันนะคะ หลายคน นะไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเขาจะต้องแบบว่าเป็นคนแรกของฉันแล้วเป็นคนสุดท้ายในชีวิตไม่จำเป็นนะคะ เออ ทุกอย่างมีจังหวะนะคะ เออ คนคนนี้ของคุณน่าจะเป็นคนที่มีความจริงใจ แล้วเป็นคนที่ ซื่อสัตย์กับความรัก แต่เขาจะชอบโดนหักหลังตลอด ดังนั้นเขาก็เลยแบบเหมือนพยายามที่จะปกป้องตัวเองนะคะ มีสัญชาตญาณแห่งความเป็นผู้นำ แต่เป็นผู้นำที่อ่อนโยนนะคะ เออ แต่จะเป็นคนที่ ดูแล้วอ่ะ ดูน่าเข้าใกล้ ดูอบอุ่นนะคะ เออ มี เขาเป็นคนที่มีเซนส์แรงนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์แรง แต่เป็นคนที่เข้าถึงยาก ลึกลับ น่าค้นหาก็ได้ นะ อืม เอ่อ เหมือนคุณกับเขาน่าจะถูกสร้างมาให้คู่กันนะ เพราะว่า มันเป็นเหมือน เขาพยายาม เขาจะเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัว เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้อยู่ในคำว่า ความปลอดภัย ความเซฟ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะเป็นสไตล์นั้นด้วยนะคะ อืม ถ้าเขามีความสัมพันธ์หรือเขา อยู่ในอะไรหรือครอบครองอะไร เขาจะพยายามที่จะปกป้องสถานะความสัมพันธ์อย่างเงี้ย เออ เขาจะดูแล สิ่งที่เขามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่มี อ่า ถ้าเป็นจุดดีก็ดีเยอะ แต่ถ้าเป็นจุดเสียก็จะเป็นคนที่ อาจจะอารมณ์นะคะ ขี้งอนขี้น้อยใจ เออ แล้วก็เป็นคนที่คิดมากนะคะ เออ วิตกกังวลอย่างเงี้ย เออ แล้วก็จะเป็นคนที่ กลัวการผิดหวังนะคะดังนั้นน่าจะเป็นแบบพอคุณเจอกับเขาแล้วอะมันจะเป็นเหมือนแบบ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะทัศนคติของเขาพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาคนนั้นจะมีแบบบุคลิกแบบไหนนะคะ แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่จริงใจแล้วก็จะมีความเป็นแบบสมดุลทางด้านอารมณ์นะคะ เออมีเสน่ห์แล้วใครก็อยากเข้าใกล้แล้วเขามีพลังงานของฮีลลิ่งด้วยนะคะ อะไรเนี่ย อ่ะผิวขาวนะคะอืมก็เป็นแบบ ยุโรปไปเลย แล้วก็มีความเป็น ผมหยิกหรือว่าผมหนานะคะจะเป็นคนที่ผมหนาหรือเป็นคนที่ผมรอนผมรอนก็ได้อันนี้จากธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติไม่รู้ว่าคนเรามันก็มีการแบบเติมกันได้มีการดัดการเปลี่ยนแปลงกันได้เนาะ เออ blue eye นะคะ บางคนก็ในตาสีฟ้า European นะคะ European เลยเหรอ เป็นคนเป็นสไตล์ยุโรปหรือว่ามี เชื้อสายทางยุโรปนะคะ เอ่อ เป็นคนที่ อะไรเนี่ย ขนาดนั้นเลยเหรอ เกี่ยวข้องกับผิวด้วย ผิวนะคะผิวเขาอาจจะไม่เสมอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นผิวสองสี นะคะ ผิวสองสีด้วยหรือว่าถ้าจะขาวก็คือขาวแบบขาวซีดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่หน้าเป็นเป็นคนที่หน้าอ่อนนะคะคนนี้จะเป็นคนที่หน้าอ่อน หน้าอ่อนหน้าเด็ก นะขอความชัดขึ้นมาอีกสิ ร่างกายบางคนก็จะเป็นคนที่ออกกำลังกายอ่ะเป็นสายออกกำลังกายนะคะเออเป็นสายแบบว่า body build เนาะ คนที่ออกกำลังกายเป็นคนที่แบบเหมือนร่างกายที่เป็นแบบนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแบบ โดยเฉลี่ยทั่วไปอะค่ะเป็นคนที่แบบโครงสร้างทั่วไปไม่ได้แบบเออดูแบบ สูงหรือว่าอะไรเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคนที่ชอบทำสีผม ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ชอบทำสีสีผมนะคะไฮไลท์อะไรไปอย่างนี้ก็ได้นะอืม ถ้าเป็นถ้าเป็นเอเชียนะคะก็จะมีความเป็นแบบว่า เดี๋ยวนะถ้าเป็นเอเชียเหรอ ถ้าเป็นอันนี้มีความเป็นผู้ชาย คนนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็แบบว่าก็ชัดแต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็จะมีความเป็นแมนแมนความเป็นแบบสไตล์ผู้ชายหน่อยนะคะ medium hair โทนผมที่แท้เขาเนี่ยจะมีความเป็นแบบ น้ำตาลนิดๆนะคะ น้ำตาลนิดๆนะ อืม แต่ถ้าเป็นแบบ สายยุโรปก็จะแบบว่าสไตล์แบบยุโรปจ๋าไปเลยนะคะ สุดท้ายถ้าเป็นคุณผู้หญิงจะเป็นคนที่มีหน้าอกนะคะ อืม ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ถ้าเป็นสายอาชีพการงานล่ะคะ เป็นยังไง ถ้าเป็นอาชีพการงานของเขาล่ะคะ เป็นยังไง อาชีพการงานของเขา healing นะคะ สิบดาบขึ้นมา งานที่ช่วยเหลือคนอื่น งานที่แบบว่าแพทย์สายแพทย์สายพยาบาลสาย healing สายแบบบำบัดก็ได้ นะคะ หรือว่างานที่แบบว่าใช้ อะไรอะกำลังเหรอ ใช้ร่างกายเหรอ building body ใช้ร่างกายเหรอ มันก็ใช้ร่างกายหมดแหละ เขาเรียกว่าอะไรอะงานที่ต้อง take action งานที่ต้องเดินทางก็ได้นะคะ ไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ย อืม โลจิสติกได้ไหมได้ หรือคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ เออ เกี่ยวกับการธนาคารได้ อืม หรือว่าทั่วไปก็ได้นะคะ ในหน้าที่ของเขา แต่ถ้าเป็นราชการนะคะ ก็จะเป็นแบบ คนในเครื่องแบบต่างชาติได้ไหมได้นะคะ ที่บอกไปเมื่อกี้ต่างชาติขึ้น แล้วก็สาย healing นะคะ สายแบบว่า ครีเอทีฟ แล้วก็ สื่อสาร เจรจาสื่อสารได้เหมือนกันนะคะ เยอะแยะมากมาย เนาะ ด้ายแดงของคุณ เขากับเราจะเจอกันแล้วยังไงต่อคะ อุ้ยทำไมยาวจัง ด้ายแดงของคุณ เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามานะคะ แต่ตอนแรกๆคุณจะลังเลหน่อยแหละ แต่ยังไงยังไงเขาและคุณจะเป็นคู่กันเห็นไหม ไพ่ยังไงออกเปิดออกมายังไงก็ใช่ นะคะ แล้ววันนั้นพวกคุณจะมอบใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นคู่ที่แบบคู่บุญคู่สนับสนุนส่งเสริมด้วยนะคะ ขอให้โชคดีที่เจอคลิปนี้นะคะ ด้ายแดงของคุณได้ผูกไว้แล้ว ยังไงยังไงก็จะเจอกันเห็นไหม อืม ขอให้โชคดีค่ะ เลิฟๆค่ะ